กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย นี่3 ทุ่มกว่าแล้วเนี่ย อุ๊ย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  อุ๊ย แล้วไม่ยอมขึ้นไปนอนด้วยเนี่ยฮะ น้อง อาฟู อาฟูลูก ตื่นขึ้นไปนอนข้างบนไป เดี๋ยวคอหักนะเนี่ย เดี๋ยวคอหักทำไงเนี่ย ฮะ ไปขึ้นไปนอนข้างบนไป ไปไหมลูกไปไหม ดูหน้านี่เดี๋ยวนอนอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็คอหักนะเนี่ย โอ้โห แล้วเป็นอย่างงี้เนี่ยฮะ เอาไงดี แม่มาอุ้มหน่อยได้ไหมเนี่ย ไปนอนข้างบนไป ไป ไปไหม <laughs> ไปไหม ไปนอนข้างบน ไปไหม ไม่เอาเหรอ หนูจะนอนข้างล่างใช่ไหม นี่3 ทุ่มกว่าแล้วเนี่ยฮะลูกมันดึกแล้วเนี่ยเราต้องขึ้นไปนอนข้างบนนะ เดี๋ยวเปิดแอร์ให้เย็นๆเลยเอาไหม ไป ไม่เอา ไม่อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย โอ้ไม่ยอมไป โอ้ย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ฮะนิสัยไม่ดีเนี่ย ถีบด้วยมีถีบ น่ะกัดทำไม ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา ไปนอนบนไป ไป ไปอุ้มเอาเลยอุ้มได้ไหม เอ้า <laughs> นิสัยไม่ดีเลยเนี่ยฮะอาปู เนี่ยก็เป็นซะอย่างเงี้ยลูก หนูจะนอนข้างล่าง โอเคไป งั้นนอนข้างล่างนะเฝ้างานให้พ่อนะโอเคนะลูก ไปละไปละไปไปไปเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า ไม่ต้องอุ้มละไหวนอนคนเดียวไปเลย ไปแล้วครับ